ความยากจนและปัญหาการเงินเป็นเรื่องที่หลายคนเผชิญอยู่หลายคนทำงานหนักแต่ก็ยังไม่สามารถหลุดพ้นจากวงจรความจนได้ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น สาเหตุหลักๆมักไม่ได้เกิดจากโชคชะตาหรือปัจจัยภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากพฤติกรรมการเงิน และวิธีคิดของตัวเราเอง หนึ่ง ความไม่รู้ทางการเงินหลักฐานของปัญหาความจน หนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้คนส่วนมากจนก็คือ ความไม่รู้ ทางด้านการเงินคนส่วนใหญ่มักไม่ได้รับการสอนเรื่องการเงินตั้งแต่เด็ก และไม่มีการศึกษาต่อยอดเกี่ยวกับการบริหารเงินส่งผลให้เกิดพฤติกรรมทางการเงินที่ผิดพลาด เช่น ไม่รู้จักการออมเงินใช้จ่ายเงินเดือนชนเดือน โดยไม่มีการกันเงินออม ไม่มีแผนการใช้จ่ายใช้เงินตามใจชอบโดยไม่มีการวางแผน ไม่รู้จักการลงทุนคิดว่าเงินต้องเก็บในธนาคารเท่านั้นและมองว่าการลงทุนเป็นเรื่องเสี่ยง ไม่เข้าใจหนี้สิน กู้เงินหรือใช้บัตรเครดิตโดยไม่รู้วิธีบริหาร แนวทางแก้ไข เริ่มเรียนรู้เรื่องการเงิน เช่นการออมการลงทุนหนี้สิน และวิธีบริหารรายรับรายจ่าย สอง ใช้จ่ายเกินตัวทำงานหนักแต่ไม่มีเงินเก็บ อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนจนคือใช้จ่ายเกินกว่ารายได้หลายคนมีรายได้ดีแต่กลับไม่มีเงินเก็บเพราะพวกเขาใช้จ่ายไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น เช่น ซื้อของแบรนด์เนมเพียงเพราะอยากดูดีในสายตาคนอื่น ผ่อนรถหรูทั้งที่รายได้ยังไม่มั่นคง ใช้บัตรเครดิตเกินตัวและจ่ายขั้นต่ำตลอด กินอาหารแพงซื้อของตามอารมณ์ โดยไม่คำนึงถึงผลระยะยาว แนวทางแก้ไข ควบคุมค่าใช้จ่ายและแยกแยะระหว่างความจำเป็น กับความต้องการ ฝึกนิสัยออมเงินก่อนใช้จ่าย หลีกเลี่ยงหนี้สินที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ สาม ไม่รู้จักการลงทุนเงินทำงานแทนเราไม่เป็น หลายคนเชื่อว่าต้องทำงานหนักเพื่อให้ได้เงิน แต่ไม่รู้ว่าเงินสามารถทำงานแทนเราได้ผ่านการลงทุนที่ถูกต้องคนที่จนมักกลัวการลงทุน เพราะเชื่อว่าเสี่ยงแต่ในความเป็นจริงแล้ว การไม่ลงทุนเลยคือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด เพราะทำให้เงินเฟ้อกัดกินมูลค่าเงินของเราเรื่อย ฮ่าฮ่า แนวทางแก้ไข ศึกษาเรื่องการลงทุนเช่นหุ้นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์หรือธุรกิจ เริ่มลงทุนตั้งแต่วันนี้แม้จะเริ่มจากเงินเล็กน้อยก็ตาม เข้าใจความเสี่ยงและกระจายความเสี่ยงให้เหมาะสม สี่ ไม่มีเป้าหมายทางการเงินทำงานไปวัน ฮ่าฮ่า หลายคนทำงานเพื่อให้ได้เงินเดือนแต่ไม่มีเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน ทำให้ไม่มีแรงจูงใจในการออมหรือการลงทุนพวกเขามักใช้เงินตามอารมณ์และความพอใจในปัจจุบันโดยไม่คิดถึงอนาคต แนวทางแก้ไข ตั้งเป้าหมายทางการเงินเช่นมีเงินเก็บหนึ่งล้านบาทใน ห้า ปีหรือมีรายได้ Passive Income เดือนละ ห้าหมื่น บาท วางแผนการเงินระยะสั้นและระยะยาว ติดตามความคืบหน้าของเป้าหมายและปรับปรุงแผนเมื่อจำเป็น ห้า กลัวความล้มเหลวไม่กล้าเริ่มต้นทำธุรกิจ คนจำนวนมากอยากรวยแต่ไม่กล้าลงมือทำ พวกเขากลัวความล้มเหลวมากกว่าที่จะมองเห็นโอกาสส่งผลให้พวกเขาอยู่ในงานเดิมๆรายได้เท่าเดิม โดยไม่คิดจะหาวิธีเพิ่มรายได้เช่นทำธุรกิจเสริม หรือลงทุนในสิ่งใหม่ ฮ่าฮ่าแนวทางแก้ไข เปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลวมองว่ามันคือบทเรียน เริ่มจากธุรกิจเล็กๆที่ใช้ต้นทุนต่ำ ศึกษาความสำเร็จของคนอื่น และนำมาปรับใช้กับตัวเอง หก รายได้ทางเดียวไม่มีแผนสำรองทางการเงิน คนที่จนมักมีรายได้จากแหล่งเดียว เช่นงานประจำเมื่อเกิดวิกฤต เช่นถูกเลิกจ้างหรือธุรกิจขาดทุน พวกเขาจะไม่มีเงินสำรองส่งผลให้เกิดปัญหาทางการเงินอย่างรุนแรง แนวทางแก้ไข สร้างรายได้หลายทางเช่นรายได้จากงานเสริมรายได้จากการลงทุนหรือรายได้จากธุรกิจ มีเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อยหกเดือนของค่าใช้จ่าย มองหาทางเลือกใหม่ๆอยู่เสมอ เจ็ด สภาพแวดล้อมและความคิดที่ผิดพลาด คนที่จนมักแวดล้อมไปด้วยคนที่คิดลบ และไม่สนับสนุนให้พวกเขาพัฒนาตัวเอง เช่น เพื่อนที่ชอบใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย ครอบครัวที่มองว่าการรวยเป็นเรื่องยากและไม่มีทางเป็นไปได้ การคิดว่าเกิดมาจนก็ต้องจนตลอดไป แนวทางแก้ไข เปลี่ยนสภาพแวดล้อมหาคนที่คิดบวกและมุ่งมั่นเรื่องการเงิน พัฒนาตัวเองด้วยการอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์และเข้าร่วมสัมมนาทางการเงิน เปลี่ยนวิธีคิดจากทำไม่ได้เป็นจะทำอย่างไรให้สำเร็จ สรุปคนส่วนมากจนเพราะอะไร หนึ่ง ไม่รู้เรื่องการเงินไม่เรียนรู้วิธีบริหารเงิน สอง ใช้จ่ายเกินตัวไม่มีเงินเก็บใช้ชีวิตเกินฐานะ สาม ไม่ลงทุนปล่อยให้เงินเฟ้อกัดกินมูลค่าเงิน สี่ ไม่มีเป้าหมายทางการเงินใช้ชีวิตไปวันๆไม่มีแผน ห้า กลัวความล้มเหลวไม่กล้าลงมือทำสิ่งใหม่ หก มีรายได้ทางเดียวไม่มีแผนสำรองเมื่อเกิดวิกฤต เจ็ด สภาพแวดล้อมและความคิดที่ผิดพลาดอยู่กับคนที่ไม่มีเป้าหมายและความคิดลบ ทางออกของปัญหาความจน เรียนรู้เรื่องการเงินและการลงทุน ควบคุมค่าใช้จ่ายและสร้างนิสัยการออม สร้างรายได้หลายทาง มีเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน เปลี่ยนสภาพแวดล้อมและพัฒนาตัวเอง ถ้าคุณสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมและวิธีคิดได้ความจนจะไม่ใช่โชคชะตาแต่เป็นสิ่งที่คุณสามารถควบคุมและเปลี่ยนแปลงได้เอง ความแตกต่างระหว่างคนขยันกับคนขี้เกียจ ในโลกที่เต็มไปด้วยโอกาสความสำเร็จมักตกเป็นของคนที่พร้อมจะลงมือทำและไม่ยอมแพ้คนขยันและคนขี้เกียจเป็นสองกลุ่มที่มีมุมมองต่อชีวิตและพฤติกรรมแตกต่างกันอย่างชัดเจนแม้ว่าทั้งสองกลุ่มจะมีเป้าหมายคล้ายกันเช่นการใช้ชีวิตที่ดีและมีความสุขแต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาเดินในเส้นทางที่แตกต่างคือ วิธีการและทัศนคติต่อสิ่งต่างๆในชีวิต หนึ่ง การมองเห็นโอกาส คนขยัน คนขยันมองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์แม้ในความยากลำบากพวกเขาเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้หากลงมือทำและอดทนพวกเขามักใช้โอกาสเล็กๆให้เกิดประโยชน์สูงสุด คนขี้เกียจ คนขี้เกียจมักมองว่าโอกาสเป็นภาระหรือสิ่งที่ต้องใช้ความพยายามมากเกินไปพวกเขาอาจบ่นถึงโชคชะตาและมองว่าตัวเองไม่มีศักยภาพพอที่จะทำสิ่งใดให้สำเร็จ สอง การจัดการเวลา คนขยัน พวกเขาใช้เวลาอย่างคุ้มค่า โดยแบ่งเวลาอย่างมีประสิทธิภาพไม่ปล่อยให้เวลาสูญเปล่า พวกเขามักเริ่มต้นวันด้วยการตั้งเป้าหมายและจัดลำดับความสำคัญของงาน คนขี้เกียจ คนขี้เกียจมักปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยไม่มีแผนการที่ชัดเจน พวกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับกิจกรรมที่ไม่เกิดประโยชน์ เช่นเล่นเกม หรือดูโทรทัศน์เป็นเวลานาน สาม การลงมือทำ คนขยัน ไม่ว่าปัญหาจะยากเพียงใดคนขยัน พร้อมลงมือทำทันทีที่มีโอกาสพวกเขาไม่รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบแต่เริ่มต้นจากสิ่งที่มีอยู่และปรับปรุงไปเรื่อย ฮ่าฮ่า คนขี้เกียจ มักผัดวันประกันพรุ่งและหาข้ออ้างเพื่อไม่ต้องลงมือทำบางครั้งพวกเขารู้ว่าสิ่งใดสำคัญแต่ก็เลือกที่จะเลี่ยงงานหนักเพราะมองว่าเป็นเรื่องยุ่งยาก สี่ การรับมือกับปัญหา คนขยัน คนขยันมองปัญหาเป็นบททดสอบหรือโอกาสในการเรียนรู้พวกเขาพยายามคิดหาทางแก้ไข และไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับความล้มเหลว คนขี้เกียจ เมื่อเกิดปัญหาคนขี้เกียจมักหลีกเลี่ยงหรือหาข้อแก้ตัวแทนที่จะเผชิญกับมันพวกเขาอาจโทษสิ่งแวดล้อม หรือคนอื่นแทนที่จะมองหาวิธีแก้ไข ห้า ทัศนคติต่องาน คนขยัน มองว่างานคือโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองและสร้างคุณค่าพวกเขาใส่ใจกับรายละเอียด และมีความรับผิดชอบในสิ่งที่ทำ คนขี้เกียจ มักมองว่างานเป็นภาระและพยายามทำเพียงแค่พอผ่านไปได้ โดยไม่สนใจผลลัพธ์ในระยะยาว หก การพัฒนาตัวเอง คนขยัน พวกเขาเชื่อว่าความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องคนขยันมัก ใช้เวลาอ่านหนังสือฝึกทักษะใหม่ๆ หรือหาความรู้เพิ่มเติม คนขี้เกียจ ไม่สนใจการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พวกเขาอาจมองว่าการพัฒนาตัวเองเป็นเรื่องยุ่งยาก และไม่คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไป เจ็ด การมองชีวิต คนขยัน มักมองโลกในแง่บวกพวกเขาเชื่อในความสามารถของตัวเองและมองว่าความล้มเหลวเป็นแค่ก้าวหนึ่งของความสำเร็จ คนขี้เกียจ มองโลกในแง่ลบและมักคิดว่าความสำเร็จเกิดจากโชคชะตาพวกเขามักมองว่าตัวเองไม่มีโอกาสหรือความสามารถ บทสรุป ความแตกต่างระหว่างคนขยันกับคนขี้เกียจ ไม่ได้อยู่ที่ความสามารถหรือโชคชะตาแต่อยู่ที่ ทัศนคติและการกระทำ คนขยันพร้อมที่จะพยายามและอดทนต่อความยากลำบากในขณะที่คนขี้เกียจจะมักหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ หากคุณต้องการเปลี่ยนตัวเองจากคนขี้เกียจ เป็นคนขยันสิ่งแรกที่ต้องเริ่มคือการเปลี่ยนความคิดและลงมือทำทันทีจำไว้ว่าความสำเร็จอยู่ในมือของผู้ที่ไม่หยุดพัฒนาและพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทาย